ใส่คือใส่คางไว้เรียบร้อย มีแต่รอยกวันจันทร์ว่าซั่นพี่น้องเนาะ เพิ่นสิยก เสาขึ้น เพิ่นเอิ้นหยังอยู่พี่
เขาเอิ้นมักตะแฮ
มักแท้
มักตะแฮมักตะแฮ
มักตะเฮ
แม่น ภาษาเฮาว่าแจ้
โอ้ บ้านเฮาเอิ้นมักกะแตบ
บ่
แม่น นี่นะ
นี่แก้ว
โอ้ยบักพริกกระแดงปิ้งๆอยู่
โอ้
บ่ไหวน้ำเด้อกันนี่ บ่ไหว
คันบ่ได้ไปเข้าขี้อยู่ห้องน้ำนี่อุ้ย
บ่
ที่ว่าบ่ได้ดอก
มันเป็นหยังกันน่ะ
คนขี้แสบมา
เฮ้ย โอ้ยเนาะเฮ็ดนางฟ้าไปแกงแมลงเด้อ
โดย
พี่น้องเอ้ยจักสิซื้อหยังมาฝากอ้ายก็ได้ มีแต่ผู้อื่นเดี๋ยวสิหาเบิ่ง ตอนแลงๆนี่เพิ่นขาย มีบ่สินหมูสินนั่นเนาะบ่แม่นตอนเช้า ตอนเช้าบัดสิบ่ทันอีกเนาะ
โดยมื้อวันจันทร์ตอนเช้าก็ประมาณตอนเช้าแหละเพิ่นสิอาย่อหั้นนะ ประมาณส่ำ 7-8 โมงนี่แหละ
พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยกราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขูสู่คนเนาะบ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยก็ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel คือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ เปิดภาพมาวันนี้ก็อยู่บ้านวังคูนพี่น้องเอ้ยเมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตคือเก่า พอดีอันน่ะ <coughs> บ่เตียงเข้ามาหาทาง น้อง นางเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นกำลังสิตั้งเฮือนตั้งศาลแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ป้าโตเพิ่นกำลังสิยกเสาขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้ เพิ่นกบไม้กบตอกแล้วเรียบร้อยปึ๊ดพี่น้องเอ้ยเนาะ กำลังตั้งเสาไว้ มื้อใดยกนี่พ่อ
จัน
เจ้าของวันจันทร์
วันจันทร์บ่โอ้โดยมื้อวันจันทร์เลย พี่น้องนี่เนาะ เอาตอนเช้าๆว่าซั่นพี่น้องเอ้ยโอ้สบายดีเด้อพ่อเด้อ จะคนสร้างเฮ็ดนี่
4 คน
4 คนโอ้สบายดีอ้าย
สบายดี
กินเมี่ยงบ่น่ะ
แม่น
เมี่ยงหยังมากระแตบ
แม่น
เพิ่นเอิ้นหยังอยู่พี่
เขาเอิ้นมักตะแฮ
มักแท้
มักตะแฮมักตะแฮ
มักตะเฮ
แม่น
อืม
ภาษาเฮาว่าแจ้
โอ้ บ้านเฮาเอิ้นมักกะแตบ
บ่
แม่น นี่นะ
แจ่ว
โอ้ยบักพริกกระแดงปิ้งๆอยู่
โอ้
บ่ไหวน้ำเด้อกันนี่ บ่ไหวแสบท้องแสบท้องแบบนี้
ขี้จุปู
ยอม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 
แซ่บจนใจแล้ว
แสบฮอดไส้พุ่นละว่าไอ้พ่อ เนาะพ่อแสบบ่ได้แบบนี้
คำว่าขี้
ปากแก็บจนใจ
ขี้คันบ่ได้ไปเข้าขี้อยู่ห้องน้ำนี่อุ้ย
บ่
ที่ว่าบ่ได้ดอก
มันเป็น <laughs> มันเป็นยังไงน่ะ
มันขี้แสบมา
เฮ้ย โอ้ยเนาะ
อยู่ห้องน้ำ
โอ้หมุยน้ำล่าง
แม่น
ตายพี่น้องเอ้ย เอาเนาะ คักอีหลีนี่พี่น้องเอ้ยโอ้ กบจวดจวด พี่น้องเอ้ยเนาะ คัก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  พี่น้องมากบหมดเลย โอ้พี่น้องเอ้ย เสียงมันก็ดังนิดนึง คักคักคัก ไม่มันแข็งพี่น้องเอ้ยเสียงมันก็ได้ดัง ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด นี่เพิ่นก็ลำเลียง เสามันขึ้นมาไว้ ใส่ไว้เรียบร้อยนะพี่น้องเนาะ ใส่คือใส่คางไว้เรียบร้อย นี่จะรอยกวันจันทร์ว่าซั่นพี่น้องเนาะ เพิ่นสิยก เสาขึ้น วันจันทร์ตอนเช้าเจอกันเด้อพี่น้องเด้อ มันจวดจวด เอา พอเตียงที่ว่ารบกวนเพิ่นดอกให้เพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้องเนาะ ตามสบายเลย ตัดภาพมาทางนี้บาทนี่พี่น้องเห็นเนาะ สบายดีเด้อเฮ้ย โดยไปใช้ตักน้ำบ่
โดย
อ๋อ พี่น้องเอ้ย วันจันทร์ที่ยกเคลื่อนบ่
เพิ่นเว้าหั่นแหละลูกเอ้ย
โอ้ อ๋อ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  สร้าง4คนเนาะ ยกยองพุ่นเลยบ่ อ๋อเสานี่มันเหลือบ่นี่นะ
เหลือ
เพิ่นเอาเท่านั้นบ่ 9ต้น เนาะพอดีงามแล้วล่ะ9ต้นก็ได้ เฮ็ดใหญ่แล้วก็งบบานปลายพี่น้องเอ้ย เอาสบายดีนะ แน่บ่ฮอดสบายดี ใช้เจ้าของเฮือน สบายดีเด้อล่ะ คือกล้องใต้ทุนผมเย็นบ่ พี่น้องเอ้ยผมว่าพี่มาพี่เสียงมันดังโพด โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ เสียงดังๆไงจักหน่อยอยู่เทิงดังอยู่บ่ ฮะ
คือกัน
ไปมาพี่จะมาคุยกันอยู่พี่ก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เสียงเพิ่นอยากดัง ไปพี่น้องเอ้ยเนาะไปนั่งข้างล่างนี่ก็ได้มั้งเนาะเสียงมันอยากดัง มันบ่ได้ยินนะพี่น้องเอ้ยเพิ่นกบไม้เฮาก็บ่อยากให้เพิ่น หยุดเนาะมันจะเสียเวลาเพิ่นเฮ็ดพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เพิ่นมาเฮ็ดจังมื้อเลย ไหว
เพิ่น
หักนี่บ่แฮงได้
4-5 มื้อแล้วเพิ่นมาเฮ็ด
เอาพี่น้องเอ้ย วันจันทร์เฉพาะเพิ่นสิยก
โดยน้องก็ว่าตามเพิ่นหั้นแหละแบบว่าเบิ่งเพิ่นกบไม้หั้นแหละ
นี่ใส่เฮ็ดเก้าเสาเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย จ้างเท่าไรจ้างสร้าง
10 ล้าน
10 ล้าน
โดย
10 ล้านกีบ ประมาณ เกือบ20,000พี่น้องเนาะหมื่นแก่ๆ ก็ถือว่าถ้าเพิ่นกบคักแบบนี้ก็ถือว่าก็โอเคอยู่พี่น้องธรรมดา แต่ว่าคือ เพิ่นบ่กบบ่หยังก็มันก็จะแพงอยู่นิดนึงป้าเฮือนสาวเพชรลืมเบิ่งได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เรียบร้อยแล้วบ่น่ะ
โดยเพิ่นใส่เรียบร้อยแล้ว
โอ้ คักๆติดบานเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ย้านผีแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย อันทั้งน้องนี่เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำเพิ่นบ่
โดยบางมื้อเพิ่นก็
หาให้เพิ่นกินสิบ่
โดยหาปรับมีผักมีหญ้าก็ต้มให้เพิ่นกินหั้นนะ
อ๋อ
แต่ว่าข้าวเพิ่นสิถือข้าวมาเอง
เออ
ข้าวเพิ่นเอง
อ๋อมีหยังก็สู้กันกินเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย พอดีอันทั้งอันนี้เพิ่นได้บอกอยู่ว่าขาดแคลนหยังแหน่ทั้ง พอเบิดแล้วบ่งบเพิ่น
ก็ยังบ่พอเลย
เพิ่นเว้าหั่นนะ
โดย
ยังขาดหยังแหน่เพิ่นว่านะ
แบบว่าเรื่องเล็กตะปูหั้นนะ
อ๋อ
3แก๊สแล้วตะปู8แก๊สหนึ่งตะปู6แก๊สหนึ่งแล้วก็ตะปู10แก๊สหนึ่งแต่ว่าน้องก็ยังบ่ฮู้ว่าสิพอหรือบ่พอแบบว่าเฮือนยังบ่ทันอะย่อหั้นนะเฮือนยังบ่ทันปลุกแต่ว่าปลุกบ่แล้วจั่งเว้าได้หั้นนะ
อ๋อ
แบบว่าเพิ่นเฮ็ดก็ต้องใช้เวลาแบบว่าน้องก็บ่ฮู้คือกันแหละ
สังกะโศกสังกะสีนั่นเพิ่นว่ามีแล้วบ่
ยังบ่มี
เฮาบ่มีคือกันเอาสังกะสีบ่ใส่หั่นน่ะ
โดย โดย
ข้าวน้ำซ้ำปลาเด้ซั่นน่ะ
ก็บ่มีแหละ
บ่มีบ่เดี๋ยวนี้หั่นน่ะ
โดยข้าวว่าวุ้นเพิ่นซื้อมาให้แต่โดนก็หมดแล้วหั้นนะ
เบิดแล้ว
โดย
บ่ก็มันนี่มันมีผู้ใหญ่เพิ่นฝากเงินมาทางอ้ายประมาณ 3,000 บาทนี่แหละ
โดย
บัดนี้เพิ่นว่าแล้วแต่ทางอ้ายได้สิสมมาพาควรแล้วก็ ซื้อให้น้องสินะ
โดย
ทางอ้ายก็ต้องถามเบิ่งว่าถ้าสมมุติว่า แนวใดมันขาดมันแคลนคือข้าวน้ำมันก็สำคัญเนาะ
โดย
เฮ็ดสู่สร้างสู่หยังกินพี่น้องเอ้ย ก็สำคัญเดี๋ยวอ้ายก็สิซอยทั้งข้าวทั้งน้ำแนวกินแนวยากสินะ
โดย
พี่น้องเอ้ยก็สิ เอาแนวกินแนวยากไว้ให้เพิ่นจังซี่นะประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ซื้อข้าวมาจากสอบสองสอบก็จังว่ากัน ถูกมาแต่ไสน่ะทางเอ้ยสบายดีเด้อ มาแต่หาผักบ่
หาเก็บผัก
อ๋อ พี่น้องเอ้ย อ๋อดีใจแล้วน้องนางที่ได้เฮือนแหละ
โดย
ได้เฮือนงามแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย
โดย
เดี๋ยวมีแต่กระสั้นแหละเดี๋ยวทั้งอ้ายนี่ สิซื้อข้าวซื้อน้ำไว้ให้เนาะ
โดย
ไว้ให้สู่สร้างสู่หยังกินเนี่ยกินเนี่ยอย่างสินะ
โดย
ยกตัวอย่างคือแบบ ชิ้นหมกชิ้นหมูหรือว่าเป็นพวกของแห้งก็มาม่าปลากระป๋องเอาไว้สู่เพิ่นกินหลายๆมื้อเพื่อเฮือนสิแล้วพี่น้องเอ้ย
โดย
มันเป็นแบบนี้เนาะแถวบ้านนอกบ้านนาเฮาสมมุติว่า มีสร้างมีหยังมาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านเฮาก็ต้องหาให้เพิ่นกินหั้นนะ มันเป็นน้ำใจของเฮาหั้นนะพี่น้องเนาะ
โดย
บางบ่คือในเมืองเนี่ยเพิ่นรับเหมาแล้วก็แล้วเบิดเลยแต่ว่าอันนี้เราต้องหาให้เพิ่นกิน
โดยแถวบ้านน้องนี่ก็หาให้เพิ่นกินแหละ ถ้าว่ามีผัก
คือกันบ้านอ้ายก็คือกันหลาย
โดยมีผักมีหญ้าก็ต้มให้เพิ่นกิน
น้ำในเนาะ
โดยนำนะ
น้ำก้อนน้ำหยังมันน้ำเย็นมันร้อนมันหยังพี่น้องเอ้ย
โดยแบบว่าเพิ่นหั้นน่ะเข้าศาสนาแบบว่าเพิ่นมักกินแต่น้ำร้อน น้ำชาหั้นนะ น้องก็ต้มน้ำแต่ละมื้อหั้นนะต้มให้เพิ่น
แนวกินเพิ่นก็บ่ได้ยากบ่
โดย
กินหยังก็ได้บ่หมูเห็ดเป็ดไก่ได้เบิดติ
โดยเพิ่น โดยกินได้หมดเพิ่นหั้นนะ
โอเคพี่น้องเอ้ย แต่ไปเห็นหน่อไม้หน่อตอกไปซื้อหน่อไม้มาให้น้องนางแกงกัน
โดย
สิให้ไปหาคือสิบ่ไหวดอกช่วงนี้เนาะ
โดยช่วง
มันบ่มีพี่น้องเอ้ย
โดยแบบว่าบ่มีหน่อไม้หั้นนะ
มันบ่ มีหน่อไม้หน่อตอก บ่ได้ไปหาบ้งบ่มื้อนี้
บ่
เห็นบ่จานแล่นปบบ้งมื้อน่ะ
<laughs> มื้อนั้นหั้นน้องไปเก็บแต่บ้านแจ้งมาหั้นนะ
มันคือหยังน่ะบ้งอีหลีนี่
โดยบงดักแด้นี่แหละ <laughs> โดยน้องเก็บซื่อๆน้องบ่ได้กินนำเพิ่นหั้นนะแบบว่า
กินใช่บ่ ไผกินใช่น่ะ
พ่อแล้วก็น้องหั้นนะแม่ของน้องก็ย้านหั้นนะ
คั่วกิน
โดย
ตาย
เพิ่นคั่วเองน้องก็บ่ได้คั่วให้เพิ่นหั้นนะ
ช่างว่า
มาแต่เก็บซื่อๆ
สร้างว่าเนาะ อ๋อ คั่วกินว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ สร้างว่าสร้างเป็น ยังหาบน้ำมาอยู่เนาะ
โดยหามแต่เฮือนน้าสาวเฮ็ดพู้นแหละ
ปอถังน้ำถังในก็มีแล้วบ่มีอยู่บ่
บ่มี
บ่มีซ้ำ
โดย
เบิ่ง เดี๋ยวอ้ายสิจัดแจงเบิ่งพี่น้องไปได้เงิน 3,000 บาทนี่ อ้ายซื้อตัวมันจำเป็นให้เราก่อน ตัวน้ำใช้น้ำหยังนี่ก็สำคัญอยู่ ข้าวน้ำซ้ำปลา ถังนอกถังน้ำ
มาแต่
ผักยังผักตำลึงบ่เรามา
โดยเพิ่นไปเก็บผักตำลึง
ใครนี่จะ แดดลงเลยพี่น้องเอ้ยฮ้อนเว้นนี่ เมื่อวานเนี่ยมันขึ้นหนาวเนาะเมื่อเพิ่นฮ้อน ฮ้อนบ่อยู่พี่ก็ฮ้อนเลยบ่
เมื่อวานนี้ก็หนาวอยู่หั้นนะ
อ๋อ
แบบว่ามื้อนี้อากาศไคๆแหน่
เล็กๆน้อยๆเนาะ
โดย
โอ้ เอาพี่น้องเอ้ย ได้ยังกินข้าวบ่แลงนี่
บ่มีหยังกิน
ยังบ่ยังกินจ้อย
โดย
เฮ็ดได้ซะพี่น้องเอ้ยบ้านนี่ หน่อไม้หน่อตอกก็บ่มีกบเขียดบ่ได้ไปก้านบ่ทางนี้มีบ่
บ่ได้ไป
ซาตะเก้าฮ้อนๆนี่จังสิมีพี่น้องเนาะ การกบการเขียด เขียดน้อยนะ แมงจักจั่นก็มีอยู่บ่ทางนี้
บ่มี
เพิ่นเลิกเมื่อไหร่
โดย 4 โมง 5 โมงเพิ่นก็สิเลิกเมือ
อยู่พี่เพิ่นเฮ็ดซำนี้เพิ่นเลิกโลดเนาะ
โดย
อ๋อ
เพิ่นบ่ได้เมือค่ำหั้นนะ
อ๋อ บ่คือบ่เตียง อ๋อบ่เตียงบ่จะเฮ็ดค่ำๆนะ มันเย็น กลางเว้นมันเพิ่นร้อนเด้อซั่น
โดย เพิ่นประมาณส่ำ11 โมงเพิ่นก็เลิกกินข้าวเลิกกินข้าวแล้วอยู่มีนึงเพิ่นก็มาเฮ็ดต่อหั้นนะ 4-5 โมงเพิ่นก็เลิกเมือ
ยังบาทนี่ เพลงมาใช้บาทนี่ มีคนเวียดคนแก้วบ่อยู่นี่ก็ได้ เฮ้ยพี่น้องเอ้ย ไปใส่มือเคลื่อนพูดบาทนี่เนาะ
โดย
อ่ะตากล้องมอบตำแหน่งให้ตากล้องเฮาบาทนี่ พี่น้องเอ้ย ไปเพลงมาดังพี่บาทนี่ ตายเพิ่นฮู้เรื่องบ่ สร้างเพิ่นบ่ได้เป็นบ้านนี้บ่เนาะ
บ่แม่นแบบว่าบ้านนาหลวงหั่นน่ะ
โอ้เพิ่นก็มาเฮ็ดไก่อีหลีเนาะ
โดย
เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยบ้านนี้ โอ้คัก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  ได้การอยู่พี่น้องเนาะเบิ่งอีกก่อน เพิ่นกบคักอีหลีนี่อยู่พี่เพิ่นเล่าคักอีหลี ตีนเสานี่ เดี๋ยวจะไปหาสั่งมา ไว้ให้น้องสันไลก่อนบ่เตียงก็ได้ กบเราเบิดดีเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้โต เราไม่เบิดเลย ไปตั้งอยู่โน่นพี่เนาะน้องเนาะ
โดย
ตั้งเอาไว้ซื่อๆดิกๆดอกๆดีได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ดอยู่พี่ บ่เตียงก็งงคือกัน ตั้งเอาไว้ซื่อแบบว่า สิว่าแนวใด คือบ่ย้านมันไปนี่ ถ้าบ้านบ่เตียงเฮ็ดนี่ตะกี้นี่ เฮ็ดเฮือนตะกี้น่ะอยู่นี่มันสิมีเหล็ก เพิ่นสิจงเหล็กไว้พี่น้องเอ้ย พังเหล็กขึ้นมากระเดนเฮาก็แล้วเพิ่นก็ไปเจาะรูตัวนั้นรูเสาซบเข้าใส่ อันนี้ตั้งไว้ซื่อๆอันนี้ ประมาณ6คูณ 6คูณ6บ่ เท่าไหร่6คูณ7บ่ได้บ่
บ่
เท่าไหร่
บ่ฮอด6คูณ7อะนะ
เท่าไหร่นี่นะ
มีแต่คือว่า6คูณ4บ่
6คูณ4บ่
โดยแบบว่าไม้แป้นมันสั้นหั้นนะ มันน้อย
6คูณ4 4กว่าไปจักบ่ พี่2เมตร พังละ2เมตรติ4เมตร ก็พอดีงามละส่ำนี้ก็ได้ แต่ว่าครอบครัวใหญ่ก็อยากลำบากแหน่นิดนึงแหละ
โดย
สิประมาณส่ำนี้แหละสิเฮ็ดให้น้องสันไลก็ได้พี่น้องเนาะ ไม้มันสั้นบ่
โดยไม้ของบาบุญสั่งมา
เอามาตะกี้พ่อนี่นะ
โดยบาบุญนั่นแหละสั่งมาค่ะ
4เมตรบ่หรือ5เมตร
น้องว่า4 เมตรหั่นนะ
2 1 2 3 4เมตร4เมตรตัวนี้สิ5เมตร
อันนี้เป็นไม้ของน้องเอง
ปกติเตียงสร้างมานี่5เมตร โอเค เอาพี่น้องเอ้ยพอได้อยู่ก่อน งาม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  แต่สิมายกซอยเด้อจันเด้อ
โดย
อึกอึบมา หาคนอีกได้นี่เนาะ
หาคนเด้อลูกเอ้ย
โอ
น้อยคน้ก็บ่แพ้แล้ว
อ๋อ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  พอดีเลยแต่ตอนสีแรงๆบืน เดี๋ยวสิซื้อนั่นมามีบ่แนวชูเพิ่นกิน
บ่มีแน่แต่ละมือเพิ่นมาเอ็ดเดือนก็กินแจ่วกินผัก
ยังบ่มี
อื
ไปนั่นแหละแม่ต้มให้เขากิน
จำพัก
ม อืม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 เป็นไง พอดีมื้ออื่นวันอาทิตย์มื้อฮื้อ
โด
วันจันทร์เนาะ
วันอาทิตย์มื้ออื่นแม่นเพิ่นบ่ฮู้เอ็ดเวียก
มันบ่เฮ็ดเนาะ
โด
อืม
มื้อวันจันทร์มา
อ๋อ เดี๋ยววันจันทร์เพิ่นเฮ็ดเพิ่นยก เดี๋ยวตอนแลงๆวันอาทิตย์ปืนสิซื้อแนวกินมาไว้ให้แค่นั้น มาพอได้เฮ็ด เอาคิดว่าสิเอาหยังสู่เพิ่นกิน
ตามใจลูกเลย
เออ โอ้ยหยังกับปลากระป๋องกระป๋องมีมาแน่เนาะ
โด
<laughs> แต่คนเพิ่นยกแต่เก่านี่หลายคนอยู่ได้บ่
หลายคน
หลายแล้ว
เป็น 10กว่าคนบ่ได้
แหละ
แม่น
พอดามพอดีนี่บ่ได้ต้องหาชาวบ้านชาวช่องมาซอยกันนี่เด้เนาะ
โด
เออ เอาพี่น้องเอ้ยได้ซื้อข้าวมาไว้ให้พร้อมจักสอบ ข้าวก็บ่แล้วแต่บ่
โดยหมดแล้ว
<laughs>
เพิ่งเติบผู้ใด
เฮิงเติบอยู่
2เดือนปลาย
กองทัพต้องเดินด้วยท้องพี่น้องเอ้ยไม่แป้นนี่ได้ชนะเฮ็ดได้นี่
อันนี้เป็นไม้แป้งของน้องเอง
ไปต่อใช้กันก็ได้อยู่นี่ก็ว่าสิ
โดย
แม่ว่าว่าอยากเอ็ดแบบนั้นแต่แลลูกบุญเพิ่นซื้อแป้นสั่นแหละเพิ่นเลยไล่แป้นน่ะแต่แป้นนี่หั่นเพิ่นผู้สร้างว่าบ่ฮู้ปูจักไม้มันหยังมันอ่อนเนี่ยลิมันบางน่ะ
เฮ็ดนะ อื ม อื ม
เห็นบ่ลูกยออ่อนจักมันเป็นไม้หยัง
อืม อืมอืม
แล้วเพิ่นว่าสิเอาแป้นตัวนี้แหละต่อคันว่าบ่ทันบ่บุญมื้อแลงแม่ว่าบอกให้ลูกว่า
อื
ทักเบิ่งใส่บ่บุญเบิ่งว่าเพิ่นหาไม้คันบ่ได้แล้วก็เป็นเอาไม้แม่เองมาต่อเอา
ม อืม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  ต่อใส่กันเนาะ
โดย
<sighs> พี่น้องเอ้ยมันก็หายากยากได้ไม่เป็นช่วงนี้ก็ได้ มันไม่นี่ก็หายากพี่น้องมันบ่อยากมี <sighs> ไปเดี๋ยวเบิ่ง หาเอา บ่ได้เอาเห็ดมาให้ เอ้ยเห็ดนางฟ้าพี่น้องเอ้ย
อันนี้เลย
มักตอกมักแตงมักตำ มักทั่ว ฝากอีหลาเพิ่นก่อน โอ้ย มาพี่น้องเนาะ มีแต่เอาตัวนี้แหละเพื่อเพิ่นพอไว้ชูเพิ่นกินมื้ออื่นก่อน
โดย
เดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวอ้ายสิซื้อมาไว้ให้พี่น้องเนาะ
โดย
มักแตง แตงประตูนะยืมของเรา กับเห็ดนางฟ้าไว้แกงแมลงเด้อ
โดย
พี่น้องเอ้ยจัก สิซื้อหยังมาฝากอ้ายก็ได้ มีแต่มื้ออื่นเดี๋ยวสิหาเบิ่ง ตอนแลงๆนี่เพิ่นขาย มีบ่สินหมูสินนั่นเนาะก็เหมือนตอนเช้า ตอนเช้าบัดสิบ่ทันอีกเนาะ
โดยมื้อวันจันทร์ตอนเช้าก็ประมาณตอนเช้าแหละเพิ่นสิอาย่อหั้นนะประมาณส่ำ 7-8 โมงนี่แหละ
พอมันซื้อเขาต้องซื้อแต่ดึกพู้นเนาะ
โดย
ซื้อในตลาดแหละพี่น้องเอ้ยแต่ซื้อเป็นโตนั่นมาขายเลยนะบ่สนับสนุนปานใด บ่เตียงก็ได้ เพราะว่า ยันบาปว่าง่ายก็เลย สิซื้อสิ้นหมูแล้วไก่แต่เพิ่นฆ่าแล้วหั้นนะ มา เฮ็ดเอา ไว้ก่อน
ไปก่อนนี่บ่
เอาไว้เออเอาไว้ก่อนมันหนักเนาะ
โดย นี่เฮานี่
<laughs> ปลากระป๋องกับนั่นแหละไว้สู่ เพิ่นกินมื้ออื่น เดี๋ยวจะซื้อมาให้ใหม่ พี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะซื้อข้าวมาให้ทั้งน้อง เพิ่นใหม่พอดี ทั้งบ่เตียงก็เข้ามาเอาไม้มาให้น้องสันไลมื้อนี้ก็ได้ สั่งไม้มาพี่น้องเอ้ยยากยากไม้ก็เพื่อสิได้ สั่งยากแพงก็แพง หาง่ายไม้ยากอยู่เสียพี่เนาะ ไปมาต่อไปนี่สิเฮ็ดไม้ปูนนี่สิใครกว่า เฮ็ดเฮือนปูนใครกว่าเฮือนไม้แหละพี่น้องมันหาง่ายกว่า มันก็สิแพงเนี่ยแต่มันหาง่ายนะ ไม้นี่หายากเนาะ ไผก็อยากยอมเลยสั่งไผก็ ยากเฮ้พี่น้องเอ้ย <sighs> ไปฉะนั้นเดี๋ยวอ้ายสิขอตัวไปเวียกอีกก่อนเนาะ
โดย
ไปหลายเฮือนจะได้ก็ดีใจนำเด้อน้องเด้อ
โดย
ได้เฮือนใหม่ล่ะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมื้ออื่นสิซื้อข้าวซื้อน้ำมาไว้ให้เฮ็ดสู่สร้างกิน
โดย
โตดีใจนำพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ได้เฮือนใหม่อยู่แล้วฝนบ่รั่วแล้วบาดนี้ งามซับพี่น้องเอ้ยสูงตึงยึงอยู่ยังย่านตะล่มหั่นแหละ มันสูงๆ ไปทางกลับก็ได้ละบักละ นะเดี๋ยวสบายดีด้วยนะ <laughs> แล้วกันพี่น้องเอ้ย ไปให้กลับกันเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
โดยสบายดีเด้อน้องเด้อ
โดยสบายดี โดย
โดยดีใจนำพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
มาขอไม้หน่อย ปึ๊บ ไก่ไผสิชวดชวดหลายแท้
ไก่คนในบ้านนี่แหละ
หรือว่าไก่ในเฮือนนะ
โดย
ต้มกินมันยังคือโต
น้องบ่มีไก่
<laughs> บ่หยอกได้พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่เตียงบ่ฆ่ามันดอกพี่น้องเอ้ยกะสัตว์ตัดชีวิตเนาะ ซื้อเอาดีกว่าพี่น้องเอ้ย บ่มีเงินก็กินข้าวจ้ำแจ่วโหยเกลือก็พอเนาะ อาจารย์ใดก็ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนพี่น้องที่เข้ามาติดตามและรับชมคลิปบ่เตียงตั้งแต่ต้นจนจบตลอดมาเนาะ มื้อนี้เฮาก็อยู่เมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตอยู่บ้านวังคูนพี่น้องเอ้ยมายินดีนำ ทางน้องนางเนาะสิได้เฮือนใหม่แล้วพี่น้องเอ้ยดีใจนำเพิ่น มีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นฝากเงินมาทางช่องทางเอ้ยบุญบรรณา 3,000 บาท และสิ ให้บ่เตียงเฮ็ดแนวใดก็เฮ็ดไปจะสมทบกันซื้อตัวใดที่มันจำเป็นบ่เตียงก็ได้สิซื้อข้าวซื้อน้ำแนวกินแนวอยากฟังเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยมาไว้ให้เราเนาะ มันเหลือส่ำใดก็จังว่ากันพี่น้องเอ้ยเงิน 3,000 ก็ บ่ได้ข้าวสอบหนึ่งก็1,000 กว่าบาทแหละเนาะ ข้าวสองสอบปลายประมาณนั้นแหละพี่น้องเอ้ยเอาจังใดก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงบุญค้ำนำสู่บุญค้ำนำส่งเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนเด้อสบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยไป บ๊ายบาย